สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของสุขภาพดีเมื่อมีอาจารย์โด่งอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับข้อมูลเพื่อดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของผู้สูงอายุในครอบครัวของเรา แน่นอนที่สุดครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงมาฝากมาเตือนกันนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวของผู้สูงอายุในบ้านของเราไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณปู่ คุณย่า คุณตาคุณยาย เวลาที่ท่านเข้าห้องสุขาเพื่อถ่ายหนัก เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมได้รับทราบข้อมูลมาจากลูกชายของบ้านนี้ครับ พอดีคุณพ่อซึ่งป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง เข้าห้องสุขาเพื่อไปถ่ายหนัก ปรากฏว่าเข้าไปได้พักใหญ่ๆ ปรากฏว่าก็ยังไม่ออกมา ภรรยานะก็คือคุณแม่ของลูกชายคนนี้นะครับ ก็เกิดความสงสัยนะครับว่า เอ๊ะทำไมคุณพ่อยังไม่ออกมาสักทีนะ ก็เคาะประตูเรียก ปรากฏว่าไม่มีเสียงตอบ เคาะครั้งที่สองก็ยังไม่ตอบ รออีกสักระยะหนึ่งก็มั่นใจแล้วครับว่าเกิดเหตุผิดปกติแน่นอน จึงพยายามที่จะเปิดประตูห้องสุขาเข้าไป ปรากฏว่าประตูล็อกครับ เปิดไม่ได้นะ ต้องใช้เวลานานทีเดียวนะ กว่าที่จะพังประตูห้องสุขาเข้าไป แล้วก็ไปพบว่าคุณพ่อนั้นนอนฟุบอยู่ เนื่องจากว่าเส้นโลหิตสมอง เส้นโลหิตในสมองท่านแตกครับ เกิดจากอะไรครับ เกิดจากอาการเบ่งเวลาที่ถ่ายหนัก นี่คือสิ่งที่ผมอยากฝากบอกทุกครอบครัวเลยนะครับว่าถ้าพบว่าผู้สูงอายุในบ้านนั้นเป็นโรคความดันโลหิตสูง ต้องฝากเตือนท่านเลยครับว่า หนึ่ง ถ้าเข้าห้องสุขาโดยเฉพาะการถ่ายหนักนะครับ ไม่ไม่ล็อกประตูห้องได้ไหม สอง คืออย่าเบ่งครับ เพราะว่าการเบ่งนั้นมีความเสี่ยงที่จะทำให้เส้นโลหิตแตกได้ง่ายมากขึ้น ปรากฏว่าคุณพ่อท่านนี้นะครับ สุดท้ายแล้วเป็นอัมพฤกษ์ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ครับกำลังฟื้นตัวแต่ยังไม่ดีขึ้นเหมือนเหมือนเดิม นี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกนะฮะเพราะฉะนั้นผมจึงอยากจะฝากเตือนครับ ดูแลผู้สูงอายุในบ้านของเรานะครับ และกลับมาพบกันใหม่กับสุขภาพดีเมื่อมีอาจารย์โด่งขอบคุณมาก สวัสดีครับ